ค่ะมาแกะกล่อง Boyy Buckle ชื่อชื่ออะไรนะ Boyy Buckle Coin Purse นะคะ ถุงมันก็จะมีสติกเกอร์แปะมาอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นกล่องค่ะเล็กๆ น่ารัก อ่า ในกล่อง เปิดยากนิดนึง นี่เปิดไม่ออก เปิดมือเดียวไม่ออก ต้องเปิดสองมือนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างแน่น ไปก็จะเป็นถุงผ้าค่ะ ไม่ต้องไหนคะ นี่ ได้สีชมพูอ่อนมานะคะ ข้างหน้าก็จะเป็น บัคเคิล สีทองนะคะ ด้านหลังไม่มีกระเป๋าหลังนะคะ วิธีเปิดก็เป็นแป๊กนะคะ อย่างนี้ ก็จะมีสายโซ่ สายโซ่สีทอง สายมันจะไม่ยาวมากนะคะ ก็เดี๋ยวจะแทรกรูปที่ตอนใส่ไว้ ข้างในก็จะเป็น อืม เป็นเหมือนหนังกลับนะคะ แล้วก็มี มีการ์ด มีการ์ดของบอยค่ะ เขียนว่า สองหก อะไร อ๋อ มันเป็นโค้ดนะคะ เป็นโค้ดกระเป๋า ด้านหลังก็ไม่มีอะไร ข้างในก็จะใส่พวก พวกการ์ด พวกเหรียญอะไรได้นะคะ ส่วนตัวสายเนี่ยก็สามารถถอดออกได้เช่นกัน ก็คือเราก็จะแกะตรงกระดุมตรงนี้ออกนะคะ ก็ถ้าเราไม่อยากจะใส่สาย โอเคค่ะ อ๋อ ราคาก็อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ น่ารักค่ะ อันนี้สำหรับสาวๆที่แบบ เอ่อ เหมือนเราเนี่ย เราเวลาเราไปเดินที่ไหนเราไม่ชอบถือของเยอะๆใช่ไหมคะ ก็ถือพกแค่การ์ด พกแค่การ์ดนะคะ มือถือเราก็ถือแยกอยู่แล้ว สีอ่อนเนี่ยก็ต้องอระวังโดดสีนิดนึงนะคะ ก็คือเราซื้อใบนี้มาใช้สำหรับเวลาเราใส่เสื้อผ้าสี สีอ่อนนะคะ ค่ะ รีวิวสั้นๆแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ